สนับสนุนโดย Gigabyte เอ เอ็ม ดี Klevv by B and Y Computer Biostar และ ASUS
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา it-reborn เมย์ค่ะ หลายๆคนค่ะ มีเข้ามาแซวกันบอกว่าเว็บเราเนี่ยเป็นเว็บรีวิวเมนบอร์ดอย่างเดียวหรือเปล่า เปิดมากี่รอบกี่รอบนะ ก็เจอแต่เมนบอร์ด เว็บใหม่ไง มันเลือกไม่ได้หรอกส่งอะไรมาให้ก็ต้องรีวิว บังเอิญช่วงนี้มันมีแต่เมนบอร์ด บอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะ ใครที่กำลังเบื่อเมนบอร์ดเนี่ย อีกสองอาทิตย์ต่อจากนี้ไปดูช่องอื่นก่อนได้เลย มีอีกสิบกว่าตัว แล้ววันนี้ค่ะเราก็มีเมนบอร์ดจะมารีวิวกันอีกแล้ว แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเมนบอร์ดไซส์เล็กแต่สเปคเนี่ยจัดเต็มมากๆ ตัวใหญ่มีอะไรนะตัวนี้มาหมด อ่ะมาอยู่กันเลยกับเจ้าตัวนี้ค่ะ ASUS ROG Maximus eight Impact มาดูที่ตัวแพ็กเกจกันก่อนนิดนึงค่ะ เขาก็มาในโทนสีแดงตามสไตล์ของ อาร์ โอ จี เลย ด้านหน้ากล่องด้านบนค่ะ ก็จะมีโลโก้ อาร์ โอ จี มาแบบนี้ ส่วนตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นชื่อรุ่นตัวใหญ่เบิ้มเลย แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ พิเศษสุดๆ เขาแถมโค้ดเกมให้คุณด้วยกับเกม World of Warship ค่ะ ที่สำคัญนะ คุณจะได้ไอเทมพิเศษที่ไม่มีขายที่ไหน ให้ไปเลย สิบห้า วันนะหลังจากนี้ก็ตัวใครตัวมัน แต่คอเกมจริงเนี่ย เกมเมอร์จริงๆอ่ะสิบห้า วันก็เคลียร์หมดแล้วนะ ส่วนฝากล่องค่ะก็จะเปิดได้แบบนี้ แล้วด้วยความที่เมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะ อะไรที่ดีที่สุดสำหรับชาวเกมเมอร์นะเขาใส่มาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Best of Gaming Audio Best of Gaming Experience และสุดท้ายค่ะ Best of Gaming Network เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกล่องกันบ้าง ด้านหลังกล่องค่ะ ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของเขานะคะ ว่าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยใช้ ซี พี ยู อะไรแรมรุ่นไหน เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวบอร์ดดีกว่าค่ะ Form Factor ของเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ ก็เป็นแบบ Mini itx ขนาดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ สีของ พี ซี บี เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะตัดกับสีเทาของสล็อตต่างๆค่ะ แล้วก็มีสีแดงแซมมานิดหน่อยแบบนี้ Socket ซี พี ยู ค่ะ เป็น แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง รองรับ ซี พี ยู Generation ที่ หก จากทาง Intel Skylake นั่นเอง แล้วก็ไล่มาเลยค่ะ ตั้งแต่ Celeron ไปจนถึง ไอ เจ็ด เลยชุดภาคจ่ายไฟของเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ พิเศษมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่เมนบอร์ดเนี่ยมันมีขนาดเล็ก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่จะเอาภาคจ่ายไฟขนาด แปด เฟสนะ ลงมาวางบนเมนบอร์ดค่ะ เขาก็เลยออกแบบเป็นแผ่น พี ซี บี แยกออกมาแบบนี้ค่ะ เพื่อให้การจ่ายไฟเนี่ยยังทำได้เต็มประสิทธิภาพ มีเสถียรภาพ และที่สำคัญค่ะ มันก็เลยช่วยให้เมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ overclock ได้ด้วย และตัวนี้ค่ะก็เป็นหนึ่งใน Best of Gaming Experience สล็อต RAM ค่ะ เขาก็มีมาให้ทั้งหมดเนี่ยสองสล็อตนะคะ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ แบบ Dual Channel รองรับความจุสูงสุดที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ ในส่วนของความเร็วจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ แต่ว่าสามารถ overclock ไปได้สูงถึง สี่พั หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญยังรองรับเทคโนโลยี เอ็กซ์ เอ็ม พี จากทาง Intel อีกด้วย ส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมี SATA นะคะมาให้ทั้งหมดเนี่ย สี่ พอร์ต ความเร็วจะอยู่ที่ หก Gigabit per sec ค่ะ ในส่วนของ expansion slot ค่ะ เขาก็มีมาให้ หนึ่ง สล็อตนะคะ เป็น พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก ซึ่งก็รองรับการ์ดจอได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ขึ้นอยู่กับ Power supply ของคุณค่ะ มาต่อกันที่ Back I O Panel กันบ้างค่ะ เริ่มกันที่พอร์ตแรกก่อนเลยกับ Digital Optical ค่ะ ให้มา หนึ่ง พอร์ต พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต และตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Impact Control ค่ะ ที่เอาไว้สำหรับควบคุมการทำงานของเมนบอร์ดนั่นเอง ด้านบนสุดเนี่ยเขาก็มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะมาให้นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า เซเว่น Segment ค่ะ ปุ่มสีแดงๆตรงนี้ค่ะ เป็นปุ่ม Start ปุ่มสีดำด้านล่างเนี่ยก็คือปุ่ม Reset ค่ะ แล้วถัดมาด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่ม Clear ซี มอส ค่ะ แล้วก็ล่างสุดเป็นปุ่ม BIOS Flashback ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดเสียบแยกลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้งานอยากจะประหยัดพื้นที่หรือว่าต่อมาจากด้านหน้าเครื่องแล้วเนี่ยสามารถที่จะถอดออกได้ค่ะ ถัดมาค่ะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้มาทั้งหมดเนี่ย สี่ พอร์ตเลย ตัวนี้ค่ะเป็น Wi-Fi Go ซึ่งก็จะใช้ควบคู่กับอุปกรณ์ bundle ที่เขาให้มานะคะ และนอกจากเจ้าตัว Wi-Fi Go เนี่ยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเขาก็ยังมีพอร์ต LAN หรือว่าพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า มาให้อีกหนึ่งพอร์ตค่ะ แล้วด้านล่างตรงนี้ค่ะ เป็นพอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ทั้ง Type A และ Type C นะคะ ให้มาอย่างละหนึ่งพอร์ตค่ะ และตรงนี้เนี่ยเป็น Audio Jack นะคะ ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งตัวนี้เขาก็มีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ เป็นสีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีแดงค่ะ ก็จะไล่มาเป็น Line In Line Out แล้วก็ไมโครโฟนค่ะ ซึ่งระบบเสียงของเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ เขาใช้เป็นการ์ดเสียบแยกออกมาแบบนี้เลย โดยใช้ชิปเซ็ต Suprim เอฟ เอ็กซ์ ค่ะ แน่นอนว่าเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็จะคมชัดสมจริง สะใจชาวเกมเมอร์มากๆ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของ Best Gaming Audio ของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะเขามี ยู ทู Connector เนี่ยมาให้หนึ่งสล็อตนะคะ ซึ่งความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลของมันเนี่ยสูงถึง สามสิบสอง Gigabit per sec เลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับหน้าตาของบอร์ดตัวนี้ อย่างที่เมย์บอกไปค่ะว่าถึงแม้ว่าตัวเขาจะเล็กเนี่ยแต่ว่าฟีเจอร์พอร์ตเชื่อมต่อฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเขาใส่มาให้ครบเลย มีมาให้แม้กระทั่งพอร์ต ยู ทู ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพอร์ตของโลกอนาคตเลยค่ะ และที่สำคัญเขาก็ยังมีฟีเจอร์อีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการควบคุมพลังงานนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นชิป ที พี ยู นะคะ ควบคุมการจ่ายไฟไม่ให้มันจ่ายมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเล่นเกมเนี่ยมันก็จะลื่นปื๊ดเลย เวลาเรา overclock เนี่ยมันก็จะสามารถ overclock ได้เสถียรมากๆเลยล่ะค่ะอ่ะ เห็นตัวบอร์ดกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ bundle กันบ้างค่ะ เริ่มกันที่อย่างแรกกันก่อนเลย สมุดคู่มือเมนบอร์ด layout แล้วก็แผ่น ดี วี ดี Driver และ Utility ค่ะ อย่างต่อมาค่ะ ตัวนี้สำคัญมากๆเลย ด้วยความที่บอร์ดเนี่ยมันมีขนาดเล็กพื้นที่นี่มีจำกัดใช่ไหมคะ ตัวบอร์ดเองเนี่ยเขาก็จะมีตัวเสียบพัดลมเนี่ยมาให้และจำนวนหนึ่ง แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่พออยากจะติดตั้งชุดน้ำ เขาก็เลยมีนี่ค่ะ เป็น Fan Extension Card มาให้เพิ่มอีกหนึ่งตัว ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็ง่ายมากๆ แค่เสียบปลั๊กไฟเลี้ยงเข้าไปค่ะ จากตัว Power supply ที่ตรงนี้ แล้วก็ใช้ควบคู่กันกับสายตัวนี้ค่ะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวการ์ดแบบนี้นะคะ และอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็เสียบลงบน pin บนเมนบอร์ดตรงนี้ค่ะ ซึ่งเจ้า extension card ตัวนี้ค่ะ ก็สามารถติดตั้งลงบนเคสได้โดยใช้ bracket ที่เขาให้มาค่ะ ต่อมาค่ะเป็น Wi-Fi Antenna นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไว้เสียบเข้ากับตัว Wi-Fi Go ค่ะ ชิ้นต่อมาค่ะสำหรับคนที่อยากจะลองติดตั้ง ซี พี ยู เอง แต่ก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะไปโดนขา pin หักหรือเปล่า ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่จะมาช่วยเพื่อนๆได้ วิธีการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวตอนที่ติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวเมย์ทำให้ดูค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมิของเมนบอร์ดนะคะ วิธีการเนี่ยก็แค่เสียบตัว สอง pin ตัวเนี้ยลงไปบนเมนบอร์ดของเราค่ะ ต่อมาค่ะเป็น SATA Cable นะคะสีดำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในชุดเขาจะมีมาให้ทั้งหมดเนี่ยสี่เส้นค่ะ แต่ว่ามาถึงเราเนี่ยมันเหลือ สาม และอาจจะตกหล่นไประหว่างทาง ตัวนี้ค่ะจะเป็น Panel Cable ส่วนนี้นะคะจะเสียบเข้ากับเมนบอร์ดแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะจะเสียบเข้ากับปลั๊กที่มากับเคสค่ะ ต่อมาค่ะ Back ไอ โอ Shield เป็นสี Black Chrome นะคะ ดูสวยงามเลย แล้วก็ด้านหลังค่ะ มีฟอยล์โฟมแบบนี้มาให้ด้วย และชุดสุดท้ายค่ะก็จะเป็นชุดสติกเกอร์ต่างๆ สภาพมันก็อย่างที่เห็นนะคะ ตามลำดับซื้อมาเลย อันนี้ค่ะจะเป็นตัวติดสายเคเบิลนะคะ เอาไว้บอกว่าอันนี้เป็นสายที่ใช้สำหรับทำอะไร ส่วนตัวนี้ค่ะเอาไว้ติดที่หน้าพัดลม และอันนี้เนี่ยก็เอาไว้ติดที่หน้าเคสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า BIOS กันค่ะ ตามสไตล์ของเรา เดี๋ยวไปประกอบเครื่องกันก่อนแป๊บหนึ่งเซตเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า BIOS กันเลย โอเค มาแล้ว และนี่ค่ะก็คือหน้าตา BIOS ของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ เขาก็ยังมาในโทนสีดำแดง สมกับที่เป็น อาร์ โอ จี เลย แล้วก็เป็น ยู อี เอฟ ไอ BIOS ด้วย ก็คือสามารถที่จะใช้เมาส์เนี่ยคลิกลงไปได้ค่ะ แล้วเพื่อให้ใช้งานง่ายๆเนี่ย เจ้า BIOS เนี่ยเขาก็แบ่งมาให้เป็น สอง โหมด ก็คือจะเป็น Advanced Mode หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งจะเป็น Easy Mode ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเมย์มาเริ่มที่ Advanced Mode กันก่อนเลยดีกว่าด้านบนตรงนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ วิธีการปรับตั้งค่าเนี่ยง่ายๆเลยเพื่อนๆแค่คลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าตอนนี้เวลาวันที่ของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ถัดมาอันนี้เนี่ยจะเป็นพวกเมนูที่เอาไว้ให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายๆ ใช้งานบ่อยๆ เขาจะมาเรียงไว้ให้ข้างบนนี้หมดแล้วนะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการปรับเปลี่ยนภาษานั่นเองค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาเกาหลี ต่อมาอันนี้เนี่ยสำคัญมันเป็นการเลือกว่าเราเนี่ยจะดึงเมนูอะไรที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยมาไว้ที่หน้านี้บ้าง ซึ่งคำสั่งนี้เนี่ยมันก็จะลิงก์กันกับหน้า My Favorite ตรงนี้ค่ะ วิธีการก็ง่ายๆเลย อันนี้เนี่ยคือค่า default นะคะที่ทาง ASUS เนี่ยเขาเลือกไว้ให้ มันก็จะมีในส่วนของตัว ซี พี ยู ความเร็วของ แรม เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าใหม่ได้ทั้งหมดเลย ง่ายๆก็แค่กด delete all ไปแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็ที่หน้า My Favorite เนี่ยก็จะไม่มีเมนูไหนเหลืออยู่แล้ว วิธีการ add เข้าไปก็ง่ายๆเช่นเดียวกัน เพื่อนๆก็เลือกนะคะว่าเมนูไหนที่เราอยากให้มันเป็นเมนูที่เราใช้บ่อยๆเนี่ย อย่างถ้าเราเป็นคนที่ชอบ overclock ก็มาที่ตรงนี้ Extreme Tweaker แล้วก็เลือก add เข้าไปแบบนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเมย์ทำตัวอย่างให้ดูประมาณนี้เนาะ พอกลับมาปุ๊บที่หน้า My Favorite เนี่ยก็จะมีเมนูที่เราเลือกไว้โชว์อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกครบทุกเมนูที่เราอยากได้แล้วเนี่ยชุดแถบคำสั่งอื่นๆด้านหลังเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องใช้เลย ต่อมาค่ะ ถัดจาก My Favorite เนี่ยมันก็จะเป็น Q Fan Control ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาไว้ตั้งค่าการทำงานต่างๆของพัดลมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม ซี พี ยู หรือว่า external fan ที่เราติดตั้งไว้ แล้วเขาก็จะมี default mode เนี่ยมาให้เลือกเนี่ยประมาณ สี่ห้า โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Standard Silence Turbo Full Speed หรือว่าเลือกเป็นแบบ Manual ที่เราจะสามารถปรับตั้งค่าได้เองค่ะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็น Easy Tuning Wizard ค่ะ เมนูนี้เนี่ยเอาไว้เลือกการทำงานของเครื่องปรับค่าการทำงานของเครื่องได้แบบง่ายๆเลย ซึ่งเขาก็จะมีมาให้ในสองแท็บ จะเป็นแท็บ โอ ซี แล้วก็เป็น RAID นะคะ ในแท็บ โอ ซี เนี่ยหน้าแรกที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นค่าการทำงานณปัจจุบันเลยของเครื่องเรา พอกดมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะให้เราเลือกว่าการทำงานของเครื่องเราวันนี้เราจะใช้เป็นแบบการทำงานทั่วๆไป หรือว่าอยากจะได้เป็นแบบเต็ม steam เลย มีทั้ง gaming แล้วก็มัลติมีเดียทุกอย่าง กดเลือกมาเรื่อยๆเขาก็จะให้เราเลือกชุดระบายความร้อนที่เราใส่ลงไป สุดท้ายค่ะ ผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือ ซี พี ยู เนี่ยประสิทธิภาพมันจะเพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย ในส่วนของแท็บ RAID ค่ะ อันนี้เนี่ยก็ไว้ปรับการทำงานของ Storage เรานะคะ ว่าจะใช้เป็นโหมด เอ ซี เอช ไอ หรือว่าเป็น RAID ค่ะ ก็ง่ายๆสำหรับเมนูนี้ค่ะ ต่อมาตัว Quick Note ค่ะ อันนี้ก็เอาไว้เตือนความจำเราค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยเราปรับตั้งค่าอะไรไปบ้าง หรือว่าเราอยากจะจดจำอะไรต่างๆเอาไว้ เราก็สามารถมาพิมพ์ได้ที่หน้านี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ Hotkey อันนี้เนี่ยก็ไว้บอกเราว่าปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง เนี่ยใช้สั่งงานอะไรได้บ้างค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าเมนูแต่ละอันของเจ้า Advanced Mode กัน แต่ว่าสังเกตกันตรงนี้นิดนึง ตรงมุมขวาของจอนี้ค่ะ จะเป็น Hardware Monitor ซึ่งแสดงสถานะการทำงานปัจจุบันของเครื่องเรา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ซี พี ยู RAM แล้วก็ไฟเลี้ยงค่ะ ซึ่งมุมจอตรงนี้เนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะเข้าไปที่เมนูไหนในหน้า Advanced Mode นะคะ มันก็จะไม่เปลี่ยนค่ะอ่ะเดี๋ยวเมย์มาเริ่มที่เมนูแรกของ Advanced Mode กันก็คือ Main นั่นเอง ในส่วนของ My Favorite เนี่ยเมย์ขอข้ามเนาะเพราะว่าอธิบายไปแล้ว หน้า Main ค่ะ อย่างแรกที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของข้อมูล BIOS แล้วก็ตัว ซี พี ยู ที่เราใช้ค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยที่เมย์ติดตั้งไปก็จะเป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า หกสี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าภาษาวันที่เวลาได้ที่เมนูนี้เช่นกันค่ะ และสุดท้ายเลยการตั้งค่าความปลอดภัยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาเซต password เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้หน้า BIOS เราได้ที่หน้านี้ ต่อมาค่ะ Extreme Tweak อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบการ overclock นะ คุณต้องมาที่หน้านี้เลย เพราะว่ามันจะสามารถปรับตั้งค่าได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอันนี้จะง่ายๆนะคะ ก็คือปรับตั้งค่า เอ็กซ์ เอ็ม พี ของ RAM นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆปรับ เอ็กซ์ เอ็ม พี ปุ๊บ ความเร็วเดิมของ RAM เนี่ยจากเดิมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ มันจะปรับไปเป็น สามพัน เมกะเฮิรตซ์ ตามความสามารถของ RAM ที่ RAM มันสามารถจะทำได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ต้อง restart ก่อน ค่าตรงนี้มันถึงจะเปลี่ยนให้ เนาะ แล้วก็ยังสามารถปรับตั้งค่าตัวคูณ ตั้งค่า base clock ต่างๆ ในที่หน้านี้ รวมไปถึงคนที่อยากจะ overclock RAM เนี่ย คุณก็สามารถตั้งค่า ซี แอล ได้ที่หน้านี้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค ต่อมาในหน้า Advanced อันนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าทุกอย่างเลยของเมนบอร์ด ไม่ว่าจะเป็นตัว ซี พี ยู ยู เอส บี รวมไปถึง Onboard Device ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type C ตัว LAN Controller หรือว่า Bluetooth Controller ค่ะ เมนูต่อมา Monitor อันนี้เนี่ยก็จะไว้มอนิเตอร์การทำงานต่างๆของตัวเครื่องนะคะ ซึ่งค่าที่จะแสดงออกมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกันกับหน้าที่โชว์อยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุณหภูมิ ซี พี ยู รอบการทำงานของพัดลม แล้วก็ไฟเลี้ยงก็จะมีให้ดูด้านล่างค่ะ ตัวบูตอันนี้ก็เป็นเมนูบูตธรรมดาทั่วๆไปเลย อยากจะให้บูตเร็วบูตช้า เลือกบูตจากฮาร์ดดิสก์ลูกไหนก่อน ก็สามารถมาเลือกได้ที่เมนูนี้ค่ะ ต่อมา Tools เดี๋ยวมาดูกันว่า Tools เนี่ยเขามีอะไรมาให้เราบ้างหลักๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยมันคือการ Flash BIOS นั่นเองค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใช้ผ่าน ยู เอส บี หรือว่าจะผ่านอินเทอร์เน็ต ก็มาเลือกที่หน้านี้ อันนี้ค่ะสำหรับคนที่ overclock แล้วได้ค่าที่มันถูกใจใช่เลย เป็นความเร็วที่เราอยากได้เนี่ย ก็สามารถที่จะมาเซฟเป็นโปรไฟล์ได้ที่หน้านี้ค่ะ หรือว่าอยากจะโหลดโปรไฟล์ที่เราทำได้เนี่ยลง ยู เอส บี เพื่อไปใช้ที่อื่น หรือว่าโหลดโปรไฟล์จากที่อื่นมาใช้กับเมนบอร์ดตัวนี้ก็ทำได้ที่เมนูนี้ค่ะ แล้วเราก็ยังสามารถดูสเปคของ แรม ได้ที่หน้านี้ รวมไปถึงค่า ซี แอล ต่างๆนะคะ ว่าเราติดตั้ง แรม ลงไปเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไร ความจุเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่ค่ะ รวมไปถึงสเปคของกราฟิกการ์ดที่เราติดตั้งด้วย โอเค และแท็บสุดท้ายของหน้า Advanced Mode ค่ะ ก็คือตัว Exit นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆไม่อยากที่จะมาที่หน้านี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กด เอฟ สิบ แล้วก็ Enter ออกไป อันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะของ Advanced Mode ทีนี้เนี่ยอาจจะมีบางคนที่รู้สึกว่าโห Advanced Mode ทำไมมันยุ่งยากจังเลย เยอะแยะจังเลย ASUS เนี่ยเขาก็เลยมี Easy Mode มาให้ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยหน้าตาเนี่ยมันก็จะดูใช้งานง่ายกว่าตัว Advanced Mode เยอะเลย ตัวเมนูที่ให้มาเนี่ยก็จะไม่ซับซ้อนค่ะ ในส่วนของด้านบนก็จะคล้ายๆกันนะคะกับตัว Advanced Mode ก็จะมีวันที่แล้วก็เวลามาให้ แล้วก็ตัวเมนูที่ใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของการปรับภาษาแล้วก็ Easy Tuning มาให้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Information นะคะของเมนบอร์ดที่เราใช้รวมไปถึงของตัว แรม แล้วก็จะบอกสถานะของอุณหภูมิ ซี พี ยู ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ไฟเลี้ยงอยู่ที่เท่าไหร่ อุณหภูมิเมนบอร์ดอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่า เอ็กซ์ เอ็ม พี ได้ง่ายๆ โดยการกดแค่ตัวนี้ เลือกเป็นโปรไฟล์หนึ่งก็เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มอนิเตอร์การทำงานของพัดลม ซี พี ยู ได้ด้วย ส่วนอันนี้ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าการทำงานของพัดลมได้นะคะ เหมือนในหน้า Advanced Mode เลย และสุดท้ายค่ะ เขาจะมีโหมดมาให้เลือกง่ายๆในสามโหมด ว่าการทำงานของ System ของเราในวันนี้เราอยากจะได้เป็นแบบไหน ซึ่งมันก็จะมีเป็นแบบ normal ASUS Optimal อันนี้นี่ก็คือแบบจัดหนักจัดเต็มเลย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแบบ Power Saving ค่ะ หลายๆคนค่ะเห็นหน้าตา BIOS แล้วคิดในใจใช้งานยากมากเลย แต่จริงๆแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่นัก overclock นะ แค่เข้ามาที่หน้า Easy Mode เนี่ยรับรองค่ะว่าใช้งานได้ง่ายมากๆ แต่ถ้าใครที่เป็นนัก overclock นะคะเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งค่าได้แบบละเอียดสุดๆ เช่นเดียวกันอ่ะแล้วเขายังมีฟีเจอร์เด็ดๆมาให้อีกเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเมย์เล่าให้ฟังกัน อย่างแรกเลยนะเรื่องของระบบเสียงเนี่ยเขาก็มีตัว Sonic Studio สอง มาให้ค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงเวลาที่เราทำการสตรีมมิ่งหรือว่า record วิดีโอค่ะ อย่างที่สอง RAM Cache ที่จะมาช่วยเพิ่มความเร็วในการโหลดเกมค่ะ แล้วก็อย่างที่ สามสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมออนไลน์เนี่ยเขาก็มี Game First สี่ มาให้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ลดการ lag ของสัญญาณค่ะ เวลาเล่นเกมออนไลน์เนี่ยก็จะลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเลย เรียกได้ว่าเป็นเมนบอร์ดตัวเล็กที่ทั้งคุ้มแล้วก็ทั้งแรงค่ะ ในส่วนของราคามันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นนึงค่ะ ไม่แอบบอกลายแทงให้นิดนึงหลายๆคนบอกว่าอุ้ยอยากซื้ออยากได้จังเลย แต่ว่าไม่รู้จะหาได้ที่ไหน ร้าน ที เค คอมมีขายค่ะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ ASUS ที่ส่งเมนบอร์ดดีๆแบบนี้มาให้เรารีวิวค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยไม่ว่าจะเป็น Gigabyte เอ เอ็ม ดี RAM Klevv Biostar และ ASUS ค่ะ สุดท้ายนี้เมย์และทีมงาน it-reborn ก็ต้องขอลาไปก่อน เทปหน้าเนี่ยเมย์จะมีเมนบอร์ดยี่ห้อไหนมารีวิวให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ กับรายการ it-reborn สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ